สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม imochy ดีเช่นเคยเนาะ วันนี้นะครับก็จะมารีวิว lens ที่ผมได้ใช้ช่วงนี้ค่อนข้างบ่อย แล้วก็คิดว่าน่าจะกลับมานิยมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว lens Canon EF ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด STM ตัวนี้นะครับ อ่ะก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็น lens ยอดฮิตของชาวหนอนเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้งานส่วนตัวของผมเนาะ แล้วก็ฟีเจอร์บางอย่างนะครับ แล้วก็เรื่องของว่าใช้กับกล้อง Mirrorless ในปัจจุบันเนี่ยโอเคไหมนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็น lens ที่ค่อนข้างเก่ามากๆแล้วนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเทียบกับอายุคนนี้น่าจะเป็นคุณปู่ได้เลยนะครับ แล้วผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะลืมตัวนี้ไปแล้วเนาะ อาจจะแบบไปมอง lens ยุคใหม่ๆอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่า lens ตัวเนี้ยเอาไปใช้งานมาเนี่ยนะครับ ผมมีความพึงพอใจแค่ไหน แล้วก็การใช้งานจริงเนี่ยมันยังไปต่อได้ไหมสำหรับคนที่แบบกำลังลังเลว่าเฮ้ยมีงบน้อยอยากได้ lens ตัวหนึ่งที่ถ่ายหน้าชัดหลังละลายหน่อยเนี่ยนะครับตัวนี้ตอบโจทย์หรือเปล่าเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูในเรื่องของตัว lens ก่อนแล้วกันนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับข้างๆเนี่ยก็จะมีปุ่ม manual focus แล้วก็ auto focus นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรละหน้า lens เนี่ยฟิลเตอร์จะเป็นขนาด สี่สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับนี่แบบนี้นะก็หาฟิลเตอร์ สี่สิบเก้า มิลมาใช้ได้นะครับอ่ะแล้วก็ตรงตูด lens นะครับไม่ได้เป็น weather seal แต่อย่างใดนะ lens ตัวนี้ก็เป็น lens แบบ optic ปกติเลยนะครับแต่ lens ตัวเนี้ยที่มันได้รับความนิยมเสมอมาเลยนะคุณไปถามช่างกล้องคนไหนที่เป็นสายนอนเนี่ยก็จะบอกว่า lens ตัวเนี้ยเป็น lens ที่คุ้มค่าที่สุดในการที่จะซื้อ lens ตัวเดียวแล้วแบบอยากได้หน้าชัดหลังละลายแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่า lens ตัวเนี้ยมันครองแบบใจคนแบบมาตลอดเลยนะไม่ว่าจะออก lens ตัวไหนตัวไหนมาเนี่ยก็ไม่มี lens ตัวไหนที่คุ้มเท่ากับตัวนี้ละถึงแม้จะเป็น Canon อาร์ เอฟ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด STM เนี่ยตัวนั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ดีกับราคาที่ออกมาใช่ปะแต่ถ้าเทียบกับการใช้งานแล้วผมก็รู้สึกว่ายังสู้ EF ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด STM ไม่ได้โอเคแหละเรื่องของ performance อ่ะ อาร์ เอฟ ห้าสิบ อ่ะมันตอบโจทย์กว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าแล้วก็แบบ lens ที่มันเก่าขนาดเนี้ยเออยุคของ lens อ่ะผมว่าไอตัว EF ห้าสิบ เนี่ยยังเป็น lens ที่แบบคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ในราคาที่แบบมือหนึ่งอยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ประมาณเนี้ยถ้าเป็นมือสองก็อยู่ประมาณ สองถึงสามพัน อ่ะประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ราคาไม่ค่อยตกด้วยนะสำหรับ lens ตัวนี้ก็คิดดูเอา lens ยุคเก่าขนาดเนี้ยแต่ราคาแบบยังคงแข็งอยู่เรื่องของตัว lens ประมาณนี้เนาะทีนี้เรื่องของการใช้งานแล้วก็สเปคคร่าวๆก็คือเจ้าตัวนี้มันเป็น lens ระยะ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด มอเตอร์ STM ก็คือ stepping motor นะครับใครเอาไปถ่ายวิดีโอนะครับหรือว่าถ่ายภาพก็ตามเนี่ยนะครับมันจะเป็นโฟกัสที่แบบโฟกัส smooth จะไม่โฟกัสวืดวาดนั่นเองตัวนี้สามารถเอาไปถ่ายวิดีโอได้นะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอาไปถ่าย เอ็ม วี หรือเอาไปถ่ายอะไรเงี้ยขึ้นกันสั่นเนี่ยสามารถถ่ายได้เลยเพราะว่าเป็นมอเตอร์ STM เนาะแล้วก็ F แคบสุดเนี่ยอยู่ที่ เอฟ ยี่สิบสอง เจ็ด blade diaphragm มานะครับในตัวของ lens เนาะน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่แค่หนึ่งร้อยหกสิบกรัมเท่านั้นนะครับซึ่งแบบเบามากๆ โอเค นี่คือสเปคคร่าวๆของตัว lens EF ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด STM เนาะทีนี้เดี๋ยวเป็นเรื่องของการใช้งานบ้างนะครับคำถามแรกก่อนเลยว่า lens EF เนี่ย ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด STM ถ้าใช้กับกล้อง Mirrorless ในปัจจุบันนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ พี เอส ซี ก็ดีหรือจะเป็น Full Frame ก็ดีเนี่ยเอาไปใช้งานเนี่ยถือว่าคอขวดไหมนะครับคอขวดในที่นี้หมายถึงว่า lens เก่าแต่กล้องใหม่อย่างเงี้ยมันจะทำงานสัมพันธ์กันหรือเปล่า มันจะดึง performance ของเซนเซอร์กล้องออกมาได้เต็มหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าดึงออกมาได้เต็มนะครับ อันนี้คือจากการใช้งานส่วนตัวผมนะผมไม่ได้มีตัวอะไรมาวัดหรอกแต่แค่เราใช้งานมา ผมอะใช้ lens ตัวนี้มานานมากนะคุณ ใช้ตั้งแต่ยุค ดี เอส แอล อาร์ จนมาถึงปัจจุบันใช้ Mirrorless แล้วอะผมยังรู้สึกว่าภาพที่ได้อะยังรู้สึกโอเค แล้วก็รู้สึกประทับใจอยู่ ถ่ายภาพออกมาเนี่ยผมโอเคกับมันตรงที่ความคมเนี่ยถือว่าใช้งานได้เลย บางคนอาจจะแบบเป็นพวกแบบบ้าความคมอะก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวผมแล้วอะผมเน้นใช้งานจริง แล้วก็เน้นแบบมองแบบไม่ได้จับผิดอะไรมันอะมองแบบปกติทั่วไปอะนะครับ คือความคมมันเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ถามว่าถ้าเปิดที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ย ความคมเนี่ยมันคมจนจรดภาพไหมต้องบอกว่าไม่นะครับ แล้วก็สู้ lens อาร์ เอฟ ห้าสิบ ไม่ได้อยู่แล้ว ก็มันเทียบไม่ได้เนาะ lens เก่ากับ lens ใหม่ แต่ถามว่าคมต่อการใช้งานจริงไหม ผมบอกเลยว่าพอเพียงพอมากๆ เรื่องความคมเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย คือใช้งานที่ หนึ่งจุดแปด หรือว่าถ้าเอาแบบ safe safe หน่อยแบบคมแบบตลอดหน้าเนี่ยก็จะประมาณ เอฟ สองจุดสอง ประมาณนี้นะครับที่ไปใช้งานมาก็ถือว่าเอาไปใช้งานมาได้โอเคนะครับ ตอนแรกที่ผมเอาตัวนี้ไปรับงานใช่ปะผมก็ไม่ได้ถ่ายระยะ ห้าสิบ มานานเนาะส่วนมากเดี๋ยวในถ่ายแต่อีเวนต์อะไรเงี้ยใช่ปะก็มีไปถ่าย portfolio น้องนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ในระหว่างที่ผมพูดแล้วกันเนาะแอบกังวลอยู่บ้างนะว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้ใช้ lens EF ห้าสิบ มานานเลยปกติเราจะใช้อ่ายี่สิบสี่เจ็ดสิบ หรือว่าเราจะใช้ แปดห้า หนึ่งจุดสี่ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพอดีว่าผมแบบขาย lens พวกนั้นออกไปเยอะแล้ว แล้วก็เหลือ lens ตัวเนี้ยนะครับที่อยู่บ้านก็เลยแบบโอเค เราเอา lens ตัวเนี้ยไปถ่ายก็ได้ก็แอบกังวลอยู่ว่ามันจะทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับแต่ผลปรากฏว่าเฮ้ยมันทำงานได้ดีเว้ยทุกคน มันเอาไปใช้งานได้แบบสบายบรื๋อเลยนะครับทั้งเรื่องของระบบ auto focus ก็โฟกัสไวแล้วก็ไม่มีวืดวาดด้วยนะครับ แปดห้า หนึ่งจุดสี่ เนี่ยที่ผมเคยรีวิวไปในช่องเนี่ยนะครับตัวนั้นอ่ะคือมันจะมีวืดวาดบ้าง เวลาแบบหันข้างหรือว่าแบบแสงมันไม่พอหรือมันมีอะไรมาบังอะไรเงี้ยมันจะวืดวาดนิดนึงนะครับซึ่งมันรบกวนหัวใจผมมากๆนะครับแล้วก็ตัว แปดห้า หนึ่งจุดสี่ ตัวนั้นขอบภาพแม่งแบบมืดสุดๆ ถึงขนาดแก้ขอบภาพแล้วอะเปิดฟังก์ชันแล้วก็ยังมืดอยู่นะครับ แต่ตัวเนี้ยคือมองหลังกล้องแล้วก็รู้สึกว่าขาวใสเลยสวยเลยเนี่ยมันมีกำลังใจในการถ่ายหน้างานจริงๆนะเวลาคุณเห็นหลังกล้องแล้วมันสวยอะเออมันไม่มีขอบดำมาให้ตะกิดตะขวงใจอะไรเลย แล้วก็พอเราถ่ายปุ๊บเราซูมที่หลังกล้องแล้วเนี่ยนะซูมเข้าไปแบบ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ อย่างเงี้ยดูรูปเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพียงพอต่อการใช้งานความคมคือได้เลยนะครับหลังจากที่ผมเห็นภาพเซตแรกปุ๊บผมแบบมีความมั่นใจเลยว่าแบบ lens ตัวนี้มันยังไหวอยู่เว้ยในปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับหลังจากนั้นผมก็ถ่ายมาหลายรูปมาก ก็พอมาแต่งในคอมแล้วเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตอนที่เราใช้ ดี เอส แอล อาร์ เลยนี่หว่า ความคมอย่างเงี้ยก็คือคมแบบถ้าเราไม่ซูมแบบจับผิดมันจริงอะคือใช้งานได้เลย แต่สิ่งที่โอเคละมันเป็นเรื่องของ optic ring แล้วก็น่าจะเรื่องของกาลเวลาด้วยก็คือว่าตัวเนี้ยมันยังมีติดขอบม่วงค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะแล้วก็ถ่ายแบบย้อนแสงหรือว่า flare เยอะๆเนี่ยนะครับตัวเนี้ยจะติดขอบม่วงเยอะพอสมควรเลยนะครับก็ต้องไปแก้ขอบม่วงกันไป ถ้าเอา safe safe เลยเนี่ยนะครับถ้าไม่อยากให้มีขอบม่วงนะก็ต้องอยู่ที่ f ประมาณ สองจุดสอง ขึ้นไปนะครับขอบม่วงก็จะเริ่มหายไปแล้ว แต่ถ้า หนึ่งจุดแปด เนี่ยขอบม่วงมียังมีให้เห็นอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของ ความตุ่นของภาพเนี่ยก็ยังมี คือถ้าเทียบกับว่า lens อาร์ เอฟ ห้าสิบ อย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้ความคม contrast สูงใช่ไหม แต่ว่าเจ้าตัว อี เอฟ ห้าสิบ ตัวเนี้ยมันยังมีความตุ่น contrast น้อยอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดคุณใช้ครั้งแรกเนี่ยนะ ถ้าเกิดคุณใช้ lens ดีๆมาก่อน lens ใหม่ๆมาก่อนเนี่ย คุณมาใช้ตัวเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยไม่ได้ใช้ lens แบบ optic ใหม่ๆ แล้วคุณมามาใช้ตัวเนี้ยตัวแรกเนี่ย คุณจะไม่รู้สึกตะขิดตะขวง คุณจะรู้สึกว่าเอ้ยภาพมันก็โอเค ใช้งานได้ ส่วนถามว่าตัวเนี้ยควรค่าแก่การซื้อมาใช้ไหมอ่ะสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณมี lens optic ใหม่ๆอยู่แล้วอ่ะไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อ คุณไปซื้อ อาร์ เอฟ ห้าสิบ จบกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่หรือคุณงบน้อยอ่ะคุณอยากจะเริ่มถ่ายรูปอ่าอาจจะถ่ายรับงานก็ดีหรือคุณจะถ่ายส่วนตัวก็ดีเนี่ยนะครับแล้วต้องการ lens ระยะ normal ที่แบบหน้าชัดหลังละลายเอาไปเที่ยวกับแฟนได้อะไรแบบเนี้ยถ่ายสิ่งของก็ละลายหลังได้อะไรประมาณเนี้ย lens ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวเดียวที่ตอบโจทย์มากสำหรับสายหนอนนะครับ เพราะถ้าคุณไปซื้อ อาร์ เอฟ ห้าสิบ เนี่ยอ่ะแน่นอนราคาสูง มันเกือบเกือบจะหมื่นอยู่แล้วถ้าราคามือหนึ่งใช่ป่ะประกันศูนย์ แต่ตัวเนี้ยคุณสามารถซื้อได้ใน Shopee ในอะไรเงี้ย สามพัน กว่าบาทนะ ถ้าเกิดคุณกดโค้ดลดแล้ว สามพัน กว่าบาทเนี่ยคุณได้หน้าชัดหลังละลายเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดคุณเอาไปใช้ในงานส่วนตัวเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่แบบรับงานนะ เอาไปถ่ายเที่ยวถ่ายแฟนอะไรเงี้ยนะครับผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นที่ต้องใช้ lens อาร์ เอฟ เลย คือ อาร์ เอฟ อ่ะมันเป็น lens สำหรับผมว่ามันเป็น บี ทู บี มากกว่า คือหมายถึงว่าแบบใช้รับงานใช้หาเงินมากกว่านะครับถ้าเกิดจะเอาแค่ถ่ายท่องเที่ยวถ่ายอาหารถ่ายแบบส่วนตัวเฉยๆเนี่ยนะครับผมว่า lens อี เอฟ เนี่ยในยุคปัจจุบันตอบโจทย์มาก ไม่ใช่แค่ตัว อี เอฟ ห้าสิบ นะ ตัวอื่นที่เป็น อี เอฟ เก่าๆเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามันเพียงพอต่อการเอาไปใช้งานส่วนตัวแล้วนะครับหรือรับงานแบบเล็กๆน้อยๆแล้วไม่ได้ถึงขั้นแบบ production อะเออรับงานส่วนตัวเป็นช่างภาพส่วนตัวอะไรเงี้ยผมว่า lens อี เอฟ อะแม่งน่าเล่นสุดๆในปัจจุบันนี้นึกออกปะนะครับคือช่วงนี้ผมก็เก็บ lens อี เอฟ เยอะนะครับ อาร์ เอฟ ผมไม่ค่อยจะซื้อละหนึ่งมันราคาแพงเว้ยสองคือมันมันเกินความใช้งานของเราไป ถามจริงนะ คมมากจนจรดภาพเนี่ยแม่งมีประโยชน์ยังไง มันแล้วแต่งานคนจริงนะ บางคนอาจจะมีประโยชน์ถูกปะแต่บางคนอาจจะแบบก็ต้องไปลดความคมอยู่ดีอะนึกออกว่ามันถ่ายเก็บสิวเก็บอะไรมาหมดก็ต้องไป retouch ไปไปลบความคมลบลบ sharpness อยู่ดี ดังนั้นแล้วอ่ะผมจะบอกว่า lens อี เอฟ ในปัจจุบันนะเพียงพอแล้วนะครับ ผมเห็นคนนึงคอมเมนต์ในช่องผมบอกว่าใช้ อี เอฟ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ อ่า Mark ทู นะครับเพิ่งซื้อมาเนี่ยโคตรตอบโจทย์เลย อันเนี้ยคือผมเห็นด้วยว่าแบบ lens อี เอฟ อ่ะหาตัวแบบที่มันดีๆตัวแบบ Mark สอง Mark สาม อะไรเงี้ยคือมันใช้งานได้แล้วเว้ยในปัจจุบันนะแล้วราคามันถูกกว่า อี เอฟ ผมว่า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะดังนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่ที่งานของเราเนาะส่วนตัวผมแล้วถ้าเกิดคุณถ่าย port ถ่ายรับปริญญาถ่ายอะไรเงี้ย อี เอฟ ห้าสิบ ตอบโจทย์มากครับ แล้วก็ตัวเนี้ยคงจะใช้อีกยาวนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ฟลุกถูกหวยนะ ผมก็คงไม่เปลี่ยน ถ้าคุณจะเอาสุด แล้วก็อยากจะได้ optic lens ใหม่ๆยังไงผมแนะนำ อาร์ เอฟ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด STM นะครับ อันนั้นคือตัวจบระยะ normal ในราคาที่จับต้องได้ แต่ถ้าเกิดว่างบจำกัดจำเขียด แล้วก็ไม่ได้แบบว่าต้องการความคมที่มันโอเวอร์อะไรขนาดนั้น เอาแค่ใช้งานในปัจจุบันได้เพียงพอแล้วเนี่ยนะครับ อี เอฟ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด STM ตอบโจทย์แล้วนะครับ ผมเอาไปใช้งานมากับตัวเองเลยนะ คือใช้งานเพียงพอแล้วครับ ถ่ายรับปริญญา ถ่าย portfolio นะครับ หรือแม้แต่ถ่ายงานแต่งเนี่ย ผมใช้ตัวนี้ก็คือจบได้เลย โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว อี เอฟ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด STM เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการที่เราจะหาซื้อมาใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า เนาะนะครับ ในตราบใดที่ราคาตัว อาร์ เอฟ มันยังไม่ลงอะนะ ผมว่า อี เอฟ เนี่ยมันก็ยังเป็นที่ต้องการในตลาดค่อนข้างเยอะ ก็ใครสนใจเนี่ยก็ลองหาซื้อได้ มือหนึ่งเนี่ยอาจจะยังพอมีบ้างแต่ว่าอาจจะหายากหน่อยนะครับ ก็ต้องลองหาดูตามร้านขายอุปกรณ์กล้องชั้นนำทั่วไปเนาะ ส่วนมือสองเนี่ยมีเกลื่อนเลย ก็หาซื้อแบบดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีมิจฉาชีพนะครับค่อนข้างเยอะเนาะ แบบถ้าเป็นไปได้ก็นัดรับเอาเนาะ แล้วก็อย่าไปซื้อผิดนะครับ เจ้าตัว อี เอฟ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด STM เนี่ยนะครับ มันจะมีทั้งหมด สอง เวอร์ชันเนาะ มันจะมี ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด Mark ทู นะครับ แล้วก็จะมี ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด STM นะครับ อย่าไปซื้อผิดนะ ถ้าคุณไปซื้อตัว Mark ทู ตัวนั้นแม่งตัวแบบตัวกระจอกเลยนะครับ อย่าไปหาซื้อนะครับ ให้ซื้อตัวนี้เท่านั้นที่เป็น หนึ่งจุดแปด STM นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปหน้ากล่องมาให้แล้วกัน ให้ซื้อตัวนี้นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ hood เนี่ย เอ่อ เจ้าตัว hood ตัวนี้นะครับ จะใช้เป็น อี เอส หกสิบแปด นะครับ ถ้าเกิดใครจะไปหา hood เทียบนะครับ ถ้า hood แท้ก็จริงๆก็น่าจะหาซื้อได้แล้วแหละนะครับ อย่างอันเนี้ยผมก็ใช้เป็น อี เอส หกสิบแปด Mark ทู นะครับ ก็จะคือเป็นวอลอย่างเงี้ย ซึ่งมันมันไม่ค่อยสวยหรอกนะครับ จริงๆผมอยากได้เป็นกลมๆมากกว่านะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ ตัวนี้ถ้าติด hood นะครับ ผมติด hood ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มันไม่ค่อยสวยอะผมชอบ hood ที่เป็นเป็นแบบกลมๆไปเลยอะอันนี้มันจะเป็นแบบเป็นเหมือนดอกไม้นึกออกไหมนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ น้ำหนักเบามากนะครับ คุณผู้หญิงก็พกสบายนะ ถ้าติดอะแดปเตอร์เนี่ยก็ยังยังใช้งานได้นะ กับพวก อาร์ พี หรือว่า อาร์ แปด อย่างเงี้ยนะครับ ก็ balance ไม่ได้เสียอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับ ใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะรีวิว อาร์ เอฟ สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด STM ด้วยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีถ่ายงานอยู่นะครับที่ใช้ อาร์ เอฟ สามสิบห้า เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครอยากจะให้ผมรีวิว lens อะไรหรืออยากจะให้พูดเกี่ยวกับอะไรเนี่ยนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมสามารถหา lens ได้หรือว่าสามารถไปยืมเขามาใช้งานได้เนี่ยก็จะมารีวิวให้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านต้องการสปอนเซอร์นะครับก็ติดต่อมาได้แบบส่ง lens มาให้รีวิวมาให้ใช้เนี่ยยินดีมากๆนะครับผมโอเค ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักแฟนเพจนะครับ imochy เอ็กซ์ ทู มาได้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับ imochy ทุกช่องทางที่ขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปกดบ้านดำให้หน่อยนะครับแบบอยากจะขึ้นพัน sub แล้วน่าจะได้แบบปักตะกร้าให้กับทุกคนได้นะคือหิวเงินหิวโด <laughs> นะครับผมโอเค วันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ